เออบังหมาหน่อยกินขนม เออ อร่อยไหม อืมเบิ่งเคี้ยว แซ่บบ่เธอว่า อืม บ่เบิ่งไอ มันยังมีอยู่ตอง
แบบ
อืม ยังยัดเยอะ ขวดน้ำน้องอยู่ไหนไปเอามา
ตอง
เองอะไรเองก็จะมีแต่พี่อย่างเดียวเลยมั้ง หาเอาอะ ไอ้ก็จะไม่ได้ว่าพี่เอาไว้ไหนหมด
เอ็งเล่นตะกิน
นั่นแหละ
ไม่ตองอ่ะเป็นคน
นั่น นั่นไง นั่น
อืม
แป๊บน้ำน้อง
อืมจึกใจ มึงมองหน้าเอื้อย อืมเจ็บหลายขอบคุณครับติลูกบอกมองหน้าเออขอบคุณค่ะ อร่อยหีหี
อร่อยกัน
หี จุบปาก อร่อยหีมึงสั่นใส่ อืม พอแล้วลูกไม่ต้องให้มันกินเยอะ อืมบุงปากเคี้ยว
เข้ามา มันก็กินขนมหมด
อืมกินขนมเยอะไม่ดี กินแค่พอหายอยาก กินแค่พอไม่ให้น้องมองหน้าให้ดูมองหน้ามองหน้าเอื่อยก็มองหน้าคักแท้
แต่หนูให้มันกินดังแบบ เป็นสิบสิบอะไร
ว้าย
จริงตอนอยู่ตรงนู้นแหละ
คือมองหน้าเอื่อยคักแท้มันเป็นยังไง
หมดยังแม่
อร่อย
อันเดียวสุดท้าย
อร่อยอืมอืม อืม ไม่ต้องจับ อุ้ยบังปากเคี้ยว อร่อยอ่ะดึบมาเอา
ดูมันทำหน้าเด็ก
อืมแซ่บ แซ่บมันได้กินนมมาแซ่บ แซ่บ